อันนี้ของแท้ครับ ของแท้เลยครับ ไก่ขึ้นรถครับนี่ ไก่ไม่ได้จิกป้ายทะเบียนครับ แต่ไก่ขึ้นรถเลยครับ ดูทะเบียนรถนะครับ 5199ครับ5199อันนี้คือไก่ขึ้นรถครับ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้างร้านเต่าสะเร็นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับ ว่าเลขธูปผมจะตรงกับความฝันของลุงตี๋ไหม ไปเลยครับ ก่อนที่ผมจะขอเลขธูปพญาเต่านะครับ เผอิญผมเห็นเลขนะครับ <laughs> คนที่มาขอก่อนหน้านี้ 91 ครับ แล้วก็ 114 สงสัยน่าจะเป็นงวดนี้แหละครับ 114 แต่ 91 นะออกไปแล้ว งวดนี้ขอให้ออกมาตรงๆเด้อ สาธุ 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 วันนี้ผมก็จะมาขอเสี่ยงโชคด้วยการจุดธูป พญาเต่ายักษ์ งวดที่แล้วผมจุดธูปได้ 24 นะครับ เลขออก 422 แต่ว่าเส้นถนนเนี่ย 224 เลขก็ออก 422 ครับ แต่งวดนี้เผื่อพญาเต่าจะอาจจะให้โชค ผมบ้าง ผมก็เลยต้องขับรถเกือบ 500 โลเพื่อที่จะมาขอโชค ถ้าโชคออกมาตรงๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้โชคเช่นเดียวกันครับ ก็เลยต้องมาด้วยตัวเอง เลขธูปที่ผมกำลังจะขอ แล้วก็กำลังที่จะจุดเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะขอเสี่ยงนะครับ ของงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ขอให้พญาเต่า ให้โชคตรงๆของงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ด้วยเถิด หลังจากที่ผม ไหว้พระพรหมเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่แล้วก็ ตายายเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอเสี่ยงเลขธูปนะครับงวดนี้ ขอให้ธูปดอกนี้ ให้เลขออกมาตรงๆเด้อปู่เจ้าที่เด้อสาธุ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปที่ผมกำลังจะจุดนะครับงวดวันที่1 เม.ย. 2564ขอให้โชคออกมาตรงๆเด้อสาธุ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูป กับปู่เจ้าที่นะครับ พญาเต่ายักษ์เต่าสะเร็นครับ งวดนี้ขอตรงๆออกมาจังๆ3ตัวตรงๆเด้อ ปู่เจ้าที่ ผมเดินทางครับ ไปกลับก็เกือบ500 กิโลแล้วครับ ถ้าหากได้โชคผมก็มาครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับที่ว่า ลุงตี๋ฝันมาได้จับปลานิลตัวใหญ่ครับคือตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนะครับงวดวันที่1 เม.ย. 2564ทะเบียนเนี่ย651ทะเบียนรถครับป้ายแดงครับมาจอด5651ครับ ป้ายแดงแป๊ดเลย ทะเบียนรถ5651ครับ นางอยู่ซื้อป้ายแดงก็ลอยมาเลยครับนี่ เสี่ยวตัวนี้บ่ อยู่หน้าเต่ายักษ์นะครับเต่าสะเร็น เลขธูปตัวแรกจากปู่เจ้าที่นะครับมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปตัวแรกครับ ออกมาตรงๆเด้อปู่เจ้าที่ครับ เลขธูปนะครับตัวแรกคือเลข7นะครับ ออกมาตรงๆเด้อสาธุสาธุสาธุ เลขธูปตัวที่2ครับคือเลข7นะครับ เลขธูปตัวที่2นะครับ เลขธูปตัวที่2ครับคือเลข7นะครับ เลขธูปตัวที่2นะครับ เลขธูปตัวที่3ครับคือเลข1นะครับ771ครับเลขธูป771นะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับ เป็นการนำเสนอ เลขธูปนะครับ คือ771นะครับ เลขธูปพญาเต่าสะเร็นครับ ขอให้ปู่เจ้าที่ให้โชคให้ลาภให้เลขธูปตัวนี้771ออกมาตรงๆเด้อปู่เด้อ ถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ถ้ามากกะเลือกเบอร์นะครับเด้อถ้าบ่มากกะผ่านๆครับ เลขธูป771ครับผมงวดวันที่1 เม.ย. 2564เลขธูป771เลขความฝันลุงตี๋จับปลานิลตัวใหญ่คือ578กับ781ครับ เกือบตรงกับเลขฝันลุงตี๋เลยนะครับนี่771ครับ ขอให้ทุกคนเฮงกันหมานครับสาธุสาธุสาธุ อันนี้ผมก็จุดเรียบร้อยแล้วครับ ได้ ใกล้เคียงกับ เลขลุงตี๋ซื้อเลย ได้เลข771
771
ลุงตี๋ซื้อ781
คือตรง
ต่างกันแต้มเดียว หรือว่าปู่เจ้าที่จะให้ตัวนี้นะครับ
ครับ
<laughs>
ลองเสี่ยงดู
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องรอความฝันลุงตี๋อีกรอบหนึ่ง ไป
นี้คนก็เข้าเรื่อยๆนะคะลุง
ครับผม เมื่อวานรถทัวร์มันมาหลายคันเลยเมื่อวาน
อืม
ไป ปิดร้านปั๊บคุณลุงก็ปิดร้านแล้วก็อยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
อ๋อที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะลุง
8 โมง
8 โมงเช้า
ถึง5 โมงเย็น
ถึงทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้ทุ่มหนึ่ง
ถ้าลูกค้ามาเรื่อยๆก็จะยื่นเวลาไป
อืม
เพราะถ้าลูกค้าปกติเขาจะยื่นไปถึง4 ทุ่มนู่นน่ะ3-4 ทุ่ม
อืม
ครับ ทีนี้เป็นโควิดเนี่ยเลยต้องชะลอ
ครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับลุงว่าลอตเตอรี่ที่ลุงซื้อ ได้ตัวไหนนะครับ
578แล้วก็781
อ๋อครับ2ตัว ความฝันจับปลาเดี๋ยวรอเลขความฝันปู่เจ้าที่ อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ รอบนี้อยากให้ปู่เจ้าที่มาบอกว่าตัวนี้ตัวนี้นะ
เขาบอกตรงๆแบบชุดก่อนนะที่เคยบอก
ใช่ครับ
แต่ผมใบหวยใบไม่เป็นอ่ะ
ไม่แปลไม่เป็น
ครับ ที่ให้มาก็เป๊ะ
ครับผมเดี๋ยวยังไงผมขอตัวกลับนะครับ
ครับผม
ครับลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ดีค่ะ
โชคดีครับผม
ครับ
ค่ะ
จะขับรถกลับอีกก็3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงถึง
ครับผม
<laughs> ครับ เดี๋ยวผมโทรหาลุงอีกทีหนึ่งครับใกล้ๆวันเลขออก
ครับผม ครับผม
ครับผม อันนี้ของแท้ครับ ของแท้เลยครับไก่ขึ้นรถครับนี่ ไก่ไม่ได้จิกป้ายทะเบียนครับแต่ไก่ขึ้นรถเลยครับ ดูทะเบียนรถนะครับ5199ครับ5199อันนี้คือไก่ขึ้นรถครับ <laughs> ทะเบียนรถ5651ครับ นางยูซื้อไฟแดงก็ลอยมาเลยครับเนี่ย เสี่ยวตัวนี้บ่ อยู่หน้าเต่ายักษ์นะครับเต่าสะเร็น ครับผมแต่ว่านอนก็ไม่กี่ชั่วโมง เหมือนผมเลยทุกวันนี้ผมก็นอนตี 4 ตี 5 6 โมงนอน4 ชั่วโมงแต่ 3 โมงเช้า